สวัสดีค่ะร้านแทรกเตอร์นะสาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะมื้อนี้ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะคะ ประจำทุกวันเช่นเคยนะคะมื้อนี้ก็มารีวิวเป็นนะคะยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะคะมื้อนี้ก็สิมาทดลองระบบให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ ราคาเพียงนะคะ สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ราคาเพียง สองแสนห้าหมื่น บาท อุปกรณ์ที่ได้นะคะ ใบด้านหน้าผ่านพวนยางหน้ายางหลังนะคะ ยางหน้าอยู่ที่นะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลังอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคานี้นะคะหาไม่ได้อีกแล้วนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้รถคันนี้นะคะก็ติดต่อสอบถามมาที่สาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ได้นะคะ เดี๋ยวสิทดลองระบบให้ลูกค้าได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ
โฟวิหน้านะครับ ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมแก้ไขให้นะฮะ สังเกตนะครับสังเกต
อ่าโอเคค่ะ ได้ทดลองระบบนะคะโฟวิวนานะคะพอทำงานนะคะทางร้านก็สิเก็บงานให้นะคะ ในราคานี้นะคะ ไม่มีคิดเพิ่มนะคะ ในราคา สองแสนห้าหมื่น บาททางร้านจะเก็บงานให้นะคะ ลูกค้านะ พร้อมใช้เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากได้รถยันมานะคะ อี เอฟ นะคะ สามเก้าสาม ที่ไว้ไว้ใช้งานนะคะ ราคานี่คุ้มๆนะคะ ลูกค้านะ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ สาม แปด สอง เก้า เจ็ด ที่สาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะมื้อนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ